อันเฮาว่าจักสิหาไปสั่ง
บ้านนั่งก็พอสำเร็จแล้วก็ไปแล้ว
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเนาะ
ก็จะเศร้าเศร้า
ตู้เย็นนั่นแหละ
อ่ะ
ไผก็กินจนหากเนาะ
กินก็กินเลยเนาะ
ใส่ติ๊บซะก่อนเนาะเอาละ
กินเผื่อหมูเผื่อหมา
อย่าพ่อตายเนาะ
เอาไปให้มาเขาซะอันนี้นะ <laughs> เขาเย็นนะให้มาให้หมูซะเนาะเอาละ
ให้หมูให้หมา โอ๊ยก็อุ่น
มันหน่อยเดียวมันฮะ
นั่นน่ะ
บ่นะมันบ่ได้หลาย อันนี้บ่
หากได้หากบ่เฮาหาก
เอาละห้าโลด
หากได้
โหดโพพวกเพิ่น
เปลี่ยนกันไปหาก
เอาออกไปพนังถาดพอกลมอ้าวระวังหัวซุบลงอันทางดอกไม้เด้อ
แล้วคืนว่าแล้วคืนว่าเพิ่นเข้าห้องน้ำได้เอื้อยน่ะ
เอาหัวซุบลงไม้นะเอามนอันสุทันค่ะ เออสิไปลูบหลังบ่ต้องลูบหรอกปะเลยหาเลย บ่ต้องลูบมันนะ ลูบให้ยังว่าหากออกโลดว่าลูบแห่งพีดพุ่นว่าอ้าวมันสูแต่นอกบ้าน
บ่ให้รูปหลังซุมเฮาผัดเมาหักมีแต่รูปหลังเนาะ
บ่ให้ลูบหลัง เออ
จักรูปขึ้นหรือรูปลง
ต้องลูบมันว่ะ
รูปไปโลด
มันสิพิษสูตรหากบายหากโลด
เออ ให้มันหักออกมันเบิด
เออ
มันเบิดขีดมันนั่นก็ไม้น่ะ รูปแล้วมันสิเศร้าหักเราอ่ะ หักออกเบิด
นี่ล่ะว่าหายนี่พอแล้วนอนมารับเอาไปใส่เขาเฮ็ดได้ กินเขาก็บอกกินน้ำเขา บางทีเขากินมากินไม่ได้กินไม่ได้ก็ยังนั่งเขา
พี่น้องมึง <laughs> สภาพ บ่ได้นอนเป็นคืน
โอ้ย หยอกเมียอีก
สายปาร์ตี้
หยอกเมียก็จะนอน
ไม่เลย
เพิ่นตี้
โอ้ยตาย
เราเคยโตเพิ่นโอ้
จักสิตายจักสิยังเนาะ
ย จักสิตายจักสิยัง
ช่วงแล้วหาข้างเอาดีเลยบ่ย่างก็ได้
บ่ได้นอนเบิดคืน
ไปนอนได้แล้วหั่น ได้ผลลีเนาะ
นอนอยู่นอกนั่นแหละเด็กน้อยนอนอยู่ใน
อย่าลืมเด้อไผสินอกคน
นอนน้ำไม่แพงน่ะ
คนกินคือกัน
นั่นแหละ
ข้างไม่แพง
แต่สูตรนี่แหละให้เขากินโลดอย่าไปเอาเนื้ออื่นให้เขากิน เอาปลาแดกดิบโลดอย่าเอาปลาแดกปรุง
คง เออบ่ได้เอาเกลือเป็นนัวเนาะ
เอาขอมาให้กินมึงอยากเขาอยากเขามาเอาไปหาสั่นพอเดียว
เออ มันออก
ไว้อีดีเลย
แนมเบิ่งว่าแบบโคตรเออว่ะ
หักมันถอนหักเนาะ
คนเสียคนจนชุ่มตัวนี้
มันกินบ่หักนะมันสิเมาข้างมันบ่เขา
เออ
สิช่วง
บ่เดือ บ่เดือ
ลายแท้ๆว่าบี้แล้วแนมเบิ่งเอาไปโทษแท้
เก็บผักกาดผักกาดมันหลาย
ยางตาย
อยากรับผิดชอบ
ยางตายออกบ่
นี่เพื่อนในวันเขาไปนะคือขี่รถตี 3เหมือนขี่รถจักรเลาะอยู่ทางใหญ่ เปียกแก้เสือเกือบบ่ทันก็ได้
อืม
ของกูอาหารเด็ก
นาวเขามีบะหมี่ตู้เย็น
อยู่ปัดมันขึ้นเนาะโตคัก
ลูกนาวนั่น
โตมันแข็งเฮ้ย
เบิดแล้วสิได้ใส่ก้อยปลา โทรหาเออเจ็บ
แล้วหนึ่งเขาไว้แล้วก็แล้วแล้วก็นอนน้ำเช้าไม่ใช่ไม่กินก็แล้วง่าย
แต่ว่าเขาไป
เหมือนเขาไหวแล้วสบายเนาะ
อืมแนวแล้ว
ไหวแล้วก็สบายมีแฮงจะเฮ็ดกิน
ข้างเช้ามีแต่เฮ็ดกินแล้วก็ง่ายมันก็ง่ายไป
เอาไว้ยังกระซอยแหละไปเลย
นั่นแหละเตรียมไว้แล้วเด้
ก็ว่างานน้อยอยู่คันว่าจัดงานมันก็บ่น้อยแหล้ว
เอ อก็สั่นนี่
ว่าน้อย
อ่า
อ่ะทุกแล้วใส่นะ
ก็ทำงานน่ะเนาะ
สั่นพอดีงามเนาะ
ทุกแล้ว
สั่นพอดีพอกระจกพองาม
อุ้ยมาทำกินข้าวเถอะนะ
เอาอีบ่เบียร์น่ะ ไอ้บ่
เบียร์
ไก่ห้ากะคัน
อิ่มแล้วยัง
น้องไทก้าตื่นตี1
ถามกันเอาอยู่ว่าเบียร์ดิ
กล่อมหลับอีกเลย หลับอีกแล้วน้องไทก้ามันอยากนอนมันนอนบ่ทันอิ่ม
อ้าวมักนาวคือว่าในถุงยางเออเขากินเบิดละบ่
เด้อผู้เมาเด้อกินเด้อ
มันนอนบ่ทันอิ่มมึงแน่
ฮะ มักนาวในถุงยางเขาละปลายหมาเลย
เพิ่นว่าเพิ่นบีบนมให้มันได้ใส่มันนมสิทันกิน
อันนี้นั่น
ยังคือเก่าอยู่
ตัวป่านี่เออ
เพิ่นบีบ
ยังอยู่หั่นน่ะ
เมากินนะเอ้ยบ่ได้เมาเอ้ยบ่ได้กินมะนาว
นมให้มักไทก้ามันยังคือเก่าอยู่คือบ่เห็นทันกินนมกินเนม
เด้ เขาหากันแหย่งจากโบกนี่เพราะว่ามีหลายคนเนาะเขา
สอง รอบที่สอง
แห้งบ่
มันแห้งนะบอกอยู่
แห้ง
พากันนึ่งข้าวไว้ก็สบายมันแล้วมีแต่เฮ็ดกินอย่างเดียว
ว่าเราแห้ง
เอา
ตึบเข้าไปโบกแรกแล้วมันม่วนแม่รถ
ไอ้น้องน้ำมาก็ไป
คือบ่แห้งแล้ว
เมียเพิ่นจ่อยได้งามไปสีดลาย
มันเก็ดเมื่อจากโมงเฮาหูเมื่ออยู่ได้
ไปบ่ได้
บ่นะเมื่อแต่เตเวนเพิ่น นอน
มาแหละมาบ่
บ่ได้นอนหลับ
โทรหาเมียมาเอาคนนะคน เมากาแฟว่ะ
เพิ่นมากับไผ
เมียมาคอยหากแล้วแล้วจึงช่วงนั้นคนเลยสั่งเมื่อบัดนี้เมื่อโหลดบัดนี้วะมันช่วงแล้ว
เมื่อแหล่ๆน้ำล้างมันคือว่าค่ะว่าเน็ตค่ะว่าเน็ตรุดแม่นบ่
แล่น
บ่เมื่อเอาโทรศัพท์เนาะ
แล่นมาโทรศัพท์เพิ่นของเสื่อม
น่ะ คงในหูนี่บ่ได้กลับได้ยินเบิด
อืม
เออ
เว้าหยังกันน่ะ
แต่แล้วพูดบ่ได้นำ
แน่มิดว่าสมพอดีแน่เพิ่นบ่มีเน็ตว่าตะกี้ว่า
มันสมน้ำหน้า พวกอยู่ในสมน้ำหน้าพี่สมน้ำหน้าซุมเพิ่น
แล้วมันสิดีใจได้ว่าขาดช่วง
ที่เพิ่นบ่มีเน็ต
เว้าข่าวเพิ่นสิแล่นเมื่อเอาอันโทรศัพท์นำเมียเพิ่นได้ว่าบัดนี้แม่นอหลี มาพอพักสักพักก็เปิดเพลงที่แม่เอ้ยว่า
เสียงหัวอื่นอื่น เสียงหัวเสียงหัวหัวหัวเสียง
อันคนแถวนี้ก็เสี่ยวโอ้ยมีแห้งหูเด้ก็จะสิว่าแล้วเนาะ
ประมาณ2 นาทีนี่แหละ
ข้าวเดียวก็มีแห้งนะเดี๋ยวนี้นะหมดแล้ว
ย่างเขาก็บ่ให้ย่างได้เขาให้แล่นหึ
ละ กินกาแฟ
ไปดาว แต่ก็
ไอ้ที่นอนบ่นาที
พากันหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเตรียมไว้นะทุกคน
ตลาด
แถวไกลเขาก็บอกกับเจ้าอยู่ให้กับเจ้ามาเฮ็ดกินซอยก็ประมาณ
เขาสั่งอันนี้มาสองกล่องนี้พาปูเนี่ยเฮาว่าสิปูเฮาว่าสิปู
5 โมงพุ่นเลยเนาะก็เจ้าสิมาเนาะ
เออมามื้อเช้าบ่ยากเนาะมันแล้วก็ได้มีแต่ส่งซื่อ
อันนี้มันปูบ่ติด อะไรมาปู
มีแต่ส่งแล้วก็มีแต่ดาดแต่หยังเพราะว่า
อันแดงในตู้นะ สองกล่องว่าสิ
บี้เฮาถึกจังหันได้บี้ให้ตะควรเอาลงเด้อ
ติดอันนี้ มันบ่ติด
เอาของมันบ่ได้สาบ
บี้ มีแต่เห็นแน่จังหันน่ะ
นี่นะติดอันนี้นะติดคักๆติดกับบ่
เออยามเช้าเฮ็ดกันแล้ว
หากมันบ่ได้เปื้อนได้
เออ
แล้วไป
เฮา
ดาดเอาหมูบ่เอาล่ะ
มันเสร็จแล้วนี่
ถึงจังหันได้
ดาดจิเออดาดจิ้มหมูหั่นลง
ดาดเอาหมูเนาะ แล้วก็แจ่วเนาะ
เอาแจ่วหั่นเออแนวนั้นแหละ
ให้ตะควรเอาลง
อันน่ะ ยังอยู่น่ะในตู้ มันบ่มีบ่อนติดมันติดนะ
แผ่นอันนี้เพิ่นนะซื้อมาบักหลายจะมาติดแผ่น
กัน
โตคน
เพราะว่า
มันกันร้อนบ่
แฟนโตแฟน
ฮะ
เสร็จแล้ว
เอ้ยเพิ่นจะมาติดฟ้า
มันติดบ่อยู่
มันติดบ่ได้แล้วมันอันนี้ฟ้าอัน
มันบ่ฮอดกาวมันฮอดบ่อยู่
ฟ้าบ่เฮาบ่ได้เรียบเด้มันบ่
บ่จักบ่
คันสามาได้
เรียบ
เฮาบ่ได้ขัดมันต้องขัดก่อน
มันเป็นอิฐเด้เป็นก้อนอิฐ
กันหาในก่อนแมวแมวถ้าเพิ่นเขาเอามาอึกกระทึกเป็นแมวนะ
โอ้ยแมวนั่นบ่ได้ย่าง
เข้าได้เบิดนั่นแหละแมวน่ะ
บางเทื่อมันก็โตนสังกะสี
ขังปลาไว้นั่นตื่นเช้ามาเห็นแต่หัวคน
เพิ่นบ่ได้
แต่น่ายเนาะ
ถ้าเพิ่นกินแล้วเพิ่นบ่ได้มื่นตา
แน่มาเออล่ะเฮาสิต้มใหม่เอาโลดมา
เพิ่นกินแล้วเพิ่นบ่ได้มื่นตาได้เมื่อวานนี่ก็จนไปซื้อข้าวเย็นมาเสร็จได้ เป็นผู้คือหมู่น่ะ
เมื่อกี้นี่ได้
เลยนั่น คือว่านี่นั่น อ้ายบ่เอาเงินให้สุทัศน์ไปซื้ออัน ผ้าเย็น
อย่าซื้อเด้อบัดนี้เอาสูตรคอยให้โลด
บ่อิงนะบ่อิงกันนะคันเฮาเป็นก็กินนั่นเฮาเห็นได้เอื่อยดองเฮาบ่
ไป คนเก่งคนเก่งนี่กันใส่ตัวนี้แหละไปเลยเฮ็ดโลดดีเลย
เบิ่งเฮาในนี้เด้อคนว่าเอาไปหาตู้น้ำมันไปอ้ายคนกิน ว่าอ้ายนั่นก็เอาเงินไปสุทัศน์ไปซื้อผ้าเย็น
คันว่าของน้าใส่เป็นน้ำปลาแดกยังบ่หาแล้วมียังมีอีกตัวหนึงอีก
จบละ15 บาทมันมี3อันนะ คัดจำสีคัด
ไม่เอาอะไร
เอาเพื่อนนั้นอันนี้ก็สกอตไว้
อยู่ใส่
แต่ว่าคันได้ไปดอนตาล
โอ้ยเราอยู่บ้านเฮานี่
บ้านเฮาบ่มี
กินแต่ห้ามมามันก็บ่อยากเอาข้าวปนน้ำ
บ่ได้หูเลยบิบ่ได้มีเพจ มันบ่ได้บิดมันบ่ได้เปิดฉันก็บอกไว้ แต่
จะว่าอยู่ในท้องมันควรมันดี
ไปกินข้าว
กินเลยได้โหยเกลือกินทำไม
กิน
เมื่อวานนี่เราบ่ได้กินข้าววานนี่ เรากินกาแฟซองหนึ่งแล้วจนเท้าเอาปลาเอาหยังแล้วเราจึงได้กินมันหลบพิษ
เมื่อวานนี่นั่น ไปแล้วบ่ได้กินกินแต่กาแฟตื่นเช้ามา ก็ลองพูดไปซื้ออันกาแฟดำกินอีกอยู่อเมซอน
จะว่า
อยู่ปั๊มน้ำมัน ไปอเมริกาโน่
กำลังพากันหนึ่งข้าวได้จักขวดเลยอันละรวมหมด
พูดก็กินก็กลับขึ้นมาแล้วก็กินเสร็จแล้วมาเย็น
เออไว้นี่แล้วก็เอาไปอุ่นกิน
ยังบ่ได้ใส่ บ่ได้จกใส่
มัน
จกใส่
ยังประมาณจะยังบ่เฮิงดอกประมาณ3หรือ4นี่แหละ ฮะ เจ้าเมื่อจะพาลูกอยู่บ่
เมื่ออยู่
ปิดเพลงหั่นแหละ
ปิดเพลง
เออ แสดงว่าบ่ได้นอน
ไปถามจ้ะ
แสดงว่าซุมเจ้าก็นอนบ่หลับ ผู้เมื่อบอกเขาเลยผู้เมื่อบอกเขาแล่นนำไปเอาโทรศัพท์นำเมียเพิ่นไปเสื่อมเน็ตเด้เสื่อมเน็ตเครื่องนางเกต เจ้าก็อยู่หันบ่ตอนนั้นล่ะ
อยู่ที่ใช้หัวมาขาย
เอาย่อไปแล้วเนี่ยสิถ่ายคลิปให้
พื้นละร้อยเท่าไดร้อยป้ายอัน
สิแล้วอะไรล่ะก็สิได้เฮ็ดกินนั่นล่ะทุกคนจ้าหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำนะโอเคทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ที่สิได้ขอจบไว้สำหรับสก่อนเด้อถ้าให้เบิ่งตอนเฮาลุกหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำทุกคนเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่าเฮาสิเฮ็ดหยังกินเนาะทุกคนพบๆกันคลิปหน้าเด้อค่ะสบายดี